เป็นเทคนิคง่ายๆที่ใครก็ทำได้แต่คุณอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับรองเองเนี่ยใช้เทคนิคนี้มาก่อนแล้วก็เป็นเทคนิคที่เราไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มีวิทยาศาสตร์รับรองด้วยคนทุกคนเกิดมาเนี่ยถือว่าเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าคนเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วอ่ะจะถูกยัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ว่าจะเป็นความกลัวแล้วก็ความรู้สึกผิดเกิดมาปุ๊บพ่อแม่บอกอย่าทำอย่างนั้นนะอันนี้ก็ทำไม่ได้นะอันนั้นไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอาชีพนี้ไม่ควรทำนะเธอต้องแต่งงานกับคนที่อายุหรือว่าฐานะเท่ากับเธอเนี่ยนะมันถึงจะเหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ย มนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วก็ถูกล้างสมองด้วยแบบวิธีแบบนี้ แล้วทำให้เราไม่มีความคิดที่เป็นจินตนาการเลยอ่ะมันคือที่จริงแล้วค่ะคนทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะแล้วก็ถูกล้างสมองด้วยสิ่งพวกนี้อย่างครูก็บอกว่าเธอทำอันนั้นไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะเธอต้องทำตามขั้นตอนที่ครูบอก1 2 3 4 5นะแล้วจินตนาการคือหายไปหมดเลยกลายเป็นคนคิดไม่เป็นคิดไม่ได้บางคนหนักมากทั้งครอบครัวและก็โรงเรียนพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าเราอะเมื่อฟังอะไรมาได้ยินอะไรมาเราต้องไตร่ตรองก่อนไม่ใช่ให้เชื่อไปเลย แล้วก็ใช้สมองของเราเนี่ยคิดเอง โดยที่ไม่เอาความคิดของคนอื่นเนี่ย มาใส่สมองเราเอาความคิดของคนอื่นเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลย นะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมีความคิดเป็นของตัวเราเองอันนี้พระพุทธเจ้าสอนเองโดยตรงนะไม่ว่าคุณจะได้ยินได้ฟังอะไรมาไม่ว่ามันจะน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามไม่ใช่ว่าได้ยินเพราะว่าเขาเป็นผู้นำเขาเป็นหัวหน้าเขาบอกอะไรเชื่อหมด เราจะต้องไตร่ตรองด้วยสมองของเราเองนี่แหละพิจารณาก่อนนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ให้ยึดสัจธรรมเป็นหลักคนส่วนใหญ่เนี่ยถูกเทรนสมองให้ใช้สมองซีกซ้าย ใช้หลักเหตุผลจะทำอะไรก็ต้องมีเหตุมีผลอะไรต่างๆมันก็ทำมันก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเราถูกล้างสมองมานั่นแหละ ต้องอย่างนี้นะต้องตามแม่นะแบบนี้นะถึงจะดีอ่ะทำแบบอื่นไม่ได้นะต้องอย่างนี้อย่างเดียวเลย นะถูกเทรนสมองมาถูกล้างสมองมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เทรนให้ต้องแบบนี้แบบนี้นะ มันก็เลยทำให้ มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สมองซีกซ้ายเป็นส่วนใหญ่ในหลักของตรรกะเหตุผลทฤษฎีอะไรต่างๆนะ แต่เราจะต้องฝึกการใช้สมองซีกขวาของเราด้วย ซึ่งมันเป็นสมองส่วนที่แบบมันดีมากเลยนะทุกคน ดียังไง นะดียังไงก็คือสมองซีกขวาเนี่ยมันเป็นสมองส่วนที่เป็น genius เลยนะเป็นสมองอัจฉริยะเลยแล้วคนที่เขาพัฒนาตัวเองได้อะคนส่วนใหญ่ที่เขาพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาโลกนี้ได้อะคือคนที่ใช้สมองซีกขวานะเวลาที่เราจะทำยังไงให้เราเทรนสมองซีกขวาของเราได้ก็คือการจูนคลื่นอัลฟาให้มาซึ่งคลื่นอัลฟาเนี่ยมันเป็นคลื่นแห่งแบบ genius อัจฉริยะเป็นคลื่นที่เจ๋งมาก นะอันนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทดลองมาแล้วด้วยคุณไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย มันเป็นคลื่นที่เจ๋งที่สุดอะนะเราจะจูนคลื่นอัลฟายังไงให้สมองจูนคลื่นสมองซีกขวาของเราอะให้มันจูนกับมหาปัญญาได้อะ แล้วมันจะทำอะไรให้มันง่ายขึ้นมากเลยนะทุกคนมันจะจูนผ่านการนั่งสมาธิ แต่ไม่ได้ให้นั่งสมาธิทั้งวันนะ มันเป็นการนั่งสมาธิที่ไม่เกิน5นาทีถ้าคุณทำได้อะมันก็ไม่เกิน5นาทีเลยนะ การนั่งสมาธิไม่ใช่ให้คุณเก่งสมาธิแต่ให้คุณเก่งชีวิต ให้คุณเก่งที่จะใช้พลังอัจฉริยะมหาปัญญาของคุณเนี่ย จะทำอะไรให้มันสำเร็จได้ต้องไปหัดจูนสมองซีกขวาของคุณ นะคะ ทีนี้เทคนิคที่บอกที่ทำให้คุณสอบติดค่ะก็อิงจากเทคนิค3ฉาก ฉากที่1ก็คือฉากแห่งปัญหาเมื่อคุณเจอปัญหา อย่างเช่น คุณเนี่ยอ่านหนังสืออ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ อ่านเท่าไหร่ก็ไม่จำสักทีสอบทีไรก็สอบไม่ติดสักทีนี่คือปัญหา เมื่อเจอปัญหาเมื่อคุณรับรู้ปัญหาแล้วยังไง ไม่ใช่ไปจมอยู่กับปัญหาว่าเอ้ยฉันสอบไม่ได้สักทีทำไมฉันสอบไม่ได้ทำไมฉันอ่านไม่เข้าใจทำไมฉันอ่านไม่จำ บางคนเวลามีปัญหาก็ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับปัญหานี่แหละ ไม่ไปที่อื่นสักทีเมื่อคุณย้ำย้ำปัญหาอยู่นานมันก็ไม่ทำให้คุณเกิดประโยชน์มันยิ่งดึงดูดปัญหาเข้ามาหาคุณอีกดึงดูดพลังงานลบๆความท้อแท้สิ้นหวังมาเข้ามาถาโถมเข้ามาอีก มันเลยทำให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม และไม่มีการพัฒนาไอน์สไตน์บอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ย นะคะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในระดับสมองที่คุณกำลังเจออยู่ได้ หมายความว่าอะไรเมื่อคุณกำลังเจอปัญหาอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอ่านไม่จำอ่านไม่เข้าใจหรือว่าสอบไม่ติดคุณอย่า ใช้ระดับพลังสมองของคุณที่กำลังเจอปัญหาตอนนั้นน่ะ คิดแก้ปัญหาเพราะมันแก้ไม่ได้ถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ คุณจะต้องจูนคลื่นสมองของคุณก่อน จูนก่อนนะจูนกับพลังมหาปัญญาของคุณก่อนจูนพลังอัลฟาก่อนคลื่นสมองอัลฟาของคุณก่อน จูนให้มันได้ก่อน เมื่อจิตคุณนิ่ง คุณก็สามารถที่จะคิดแก้ปัญหาได้ ฉากที่หนึ่งคือฉากปัญหาอย่าอยู่กับมันนาน รับรู้แค่ปัญหาก็พอแล้ว และข้ามไปฉากที่สองนะฉากที่สองก็คือ เมื่อคุณรับรู้ปัญหาแล้วคุณก็จะเข้าสู่กระบวนการและคุณจะต้องเป็นฉากที่คุณต้องคิดว่า แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ มีวิธีอย่างไรที่ทำให้คุณอ่านแล้วจำได้ อ่านแล้วเข้าใจ หรือทำให้คุณสอบผ่านคุณจะต้องทำยังไงบ้าง คุณคิดว่าคุณจะต้องทำตัวแบบไหนบ้างคุณถึงจะสอบผ่านมีกระบวนการวางแผนไว้จินตนาการไว้ นี่คือฉากที่สอง และมันก็จะนำไปสู่ฉากที่สามฉากสุดท้าย ก็คือ การที่คุณโฟกัส กับอนาคต กับภาพที่สวยหรูสวยงามเป้าหมายของคุณนั่นแหละ ที่คุณจะสอบได้ได้บรรจุรับราชการได้ตำแหน่งใหม่เมื่อฉันได้ตำแหน่งใหม่ฉันจะมีเงินเดือน ครอบครัวฉันจะต้องดีใจ คนรอบข้างชื่นชมมีคนเคารพนับหน้าถือตาอะไรต่างๆนี่คือภาพแห่งความสวยงามในอนาคต ซึ่งเป็นฉากสุดท้ายที่สำคัญที่คุณจะต้องโฟกัสที่ภาพนี้ให้มากที่สุด เพราะมันจะทำให้จูนกับ พลัง นะคะคลื่นอัลฟา คลื่นมหาปัญญากับสมองซีกขวาของคุณเนี่ยให้มันทำงานแบบเนี้ย ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายในภาพแห่งอนาคตของคุณได้ อันเนี้ยรองเคยใช้มาแล้วทำมาแล้วด้วย นะคะแต่ในส่วนของปัญหาของเราเนี่ย มันมีแค่ว่า เรายังไม่เคยสอบอันนี้คือปัญหาของรองนะตอนนั้นนะคะ ยังไม่เคยสอบ ยังไม่มีประสบการณ์ในการสอบในตำแหน่งนั้นเลย อย่างเงี้ยทุกครั้งที่เป็นการสอบใหม่ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนงานทุกครั้งที่เราเปลี่ยนตำแหน่งมันคือการเริ่มใหม่ในครั้งแรกทุกครั้งเพราะเราเป็นคนที่สอบครั้งแรกแล้วได้บรรจุเลยในทุกตำแหน่ง มันเลยทำให้ปัญหาแรกของเราคือไม่เคยมีประสบการณ์ เป็นตำแหน่งแรกที่เราไม่เคยรู้ข้อสอบแนวข้อสอบมาก่อนไม่เคยผ่านสนามสอบมาก่อนไม่รู้จะต้องปรับตัวอะไรยังไงนี่คือปัญหาแรกของตัวเราเอง พอเรามีปัญหาเรารู้ปัญหาแล้วนะ เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยมันก็นำมาสู่ฉากที่สอง ที่ว่า เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะสอบได้นะเราถึงจะสอบได้แล้วมันผ่านแล้วมันได้ทำงานเหมือนที่เราอยากจะไปทำเหมือนที่เราไปสมัครไว้เพราะว่าเราอยากได้นั่นแหละเราจะต้องมีวิธีการยังไง นะฉากที่สองก็คือกระบวนการภาพคิดแห่งกระบวนการ อ่ะรองก็จินตนาการไปเลยว่าเอ้ยฉันต้องไปดูละ เราต้องไปถามหนึ่งไปถามคนที่ทำงานในหน่วยงานคล้ายๆนั้นหรือคนที่เขารู้จักคนที่ทำงานในหน่วยนั้นว่าข้อสอบที่เขาเคยสอบเข้ามามันจะออก